โอเค ฉันเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว โอ้โห ชุดของนายโคตรเท่เลยว่ะไอ้เผือก แนวนะเนี่ย สีแดงซะด้วย เอ้ยนี่นายคิดว่ามันรัดๆไปหน่อยเปล่าวะไอ้กล้วย เออ มันก็ดูรัดๆนะ ดูของฉันสิ สีม่วงเลยสวยเปล่า เอ๊ะ สวยดีนะ อ้าวเจ เออ ขอบคุณนะ ของนายก็สวยเหมือนกันเว้ย แต่ทำไมของนายมันมีรูปร่างเหมือนแบบรถพยาบาลเลยวะ เฮ้ยเจ นายมีซิกแพคเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อ้าว เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็จะมัวอู้อะไรอยู่ล่ะ ออกไปข้างนอกได้แล้วไอ้พวกง่อไปไปได้เวลาว่ายน้ำแล้วจ้า
เฮ้ยไอ้เผือก โอ้โห ดูดิ แต่ละคนมีซิกแพคเป็นก้อนๆเลยว่ะ โอ้ เอ๊ะ กล้วยแล้วเราทำอะไรต่อไปวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ก็เข้าแถวแล้วมั้ง แล้วก็รอครูบอกว่าทำอะไร
มาเข้าแถวเลยจ้า มาเข้าแถวเลย เร็วๆ ชักช้าจังเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้เผือกทำไมไปยืนอยู่ตรงนั้นวะ ไปยืนอยู่ตรงพวกสาวๆทำไม เอ๊ะว่าไงสาวๆ เนี่ย ชุดว่ายน้ำของพี่สวยไหมจ๊ะ อีใส่อะไรอ่ะ อีทำไมมันรัดติ้วขนาดนี้นี่ออกไปเลยแปะ เอ้ยอีเผือกนายยังไม่ใช่เด็กแนวแล้วเว้ย กลับมาเลยกลับมา มาเข้าแถวตรงนี้ได้แล้ว
นี่นายทำไมทำแบบเนี้ยฮะ ทำไมถึงไม่ยอมเอาชุดว่ายน้ำมา ครูไม่เคยบอกหรือไง ทำไมไม่เคยจำเลยเนี่ยครูระเบื่อจริงๆเลย ไปไปไป แล้วเดี๋ยวต้องไปล้างรถให้ครูด้วยนะ เป็นบทลงโทษไปเลย รถของครูอ่ะอันสวยๆสีชมพูชมพูอะจ้ะ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้โห แม่งโคตรโชคร้ายเลยว่ะ ลืมชุดว่ายน้ำเนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะเงียบๆได้แล้วนะทุกคน วันนี้เราจะมาว่ายน้ำกันนะจ๊ะ ก็เข้าที่กันได้เลย ผู้หญิงอยู่ฝั่งหนึ่ง ผู้ชายอยู่ฝั่งหนึ่งนะ ไปเลยไปเลยเร็วๆ เราไม่มีเวลาทั้งวันนะยะ ไปสิ เร็วๆ
เอาไอ้เผือกมามา พวกผู้ชายอยู่ฝั่งนี้แน่เลยว่ะ
โอเค เมื่อไปต่อแถวกันเสร็จแล้วนะ ก็ดำน้ำได้เลย วันนี้เราจะมาเรียนดำน้ำกัน ดีมากนายเจ ทำอย่างนั้นแหละ สอนเพื่อนๆเขานะ
โห วันนี้เราจะมาดำน้ำกันเหรอวะ ฉันคิดว่าถ้าฉันเอาน้องหมีของฉันไปด้วยเนี่ย ฉันก็จะทำได้ดีขึ้นนะ เฮ้ย ไม่กล้า ไอ้ โอ้ย ครูผลักว่า โห ครูผลักทุกคนเลยว่ะ เฮ้ย หมีของฉันจะเปียก หมีของฉันจะเปียก โอ้ โอ้ เอ้ย คุณครู คุณครูผมขอฝากหมีผมไว้ก่อนนะ เอ้ย อย่ามาตีผม ผมขอฝากหมีผมไว้ก่อน ดูแลหมีผมดีๆนะครู มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ สำคัญกับผมมากเลย อ้าว เฮ้ย คุณครู โอ้โห คุณครูโยน โยนหมีของผมไปนอกโรงเรียน โอ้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 โอเค โอเค ดำน้ำละ เฮ้ย เผือก เดี๋ยวเลิกเรียนแล้วไปเก็บหมีกับฉันด้วยนะเว้ย เออ เออ ได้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  เฮ้ย หมีของฉัน โอ้ ทำไมครูนี่ใจร้ายใจดำขนาดนี้นะ
ไม่ต้องพูดมาก เร็วๆ ดำน้ำกันต่อไปเลยนะ เร็วๆเลย
โอ๊ยเดี๋ยวไปเอาหมีแป๊บ ตอนนี้ครูไม่ได้มองอยู่ต้องรีบไปเก็บหมีก่อน เฮ้ยทำไมไม่มีวะจำได้ว่าครูลงโยนลงมาตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยไอ้เผือกไม่มีว่ะเฮ้ยทำไงดีอะ เฮ้ยไม่เป็นไรนะไอ้กล้วยเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
นายกล้วยขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยทำไมออกไปโดยที่ครูไม่อนุญาตนี่แน่นี่แน่ทำไมห่างๆแบบนี้ ฮะ เอาล่ะนักเรียนต่อไปนะจ๊ะเราจะมากระโดดแบบที่สูงขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะมันไม่ได้สูงอะไรมากหรอกเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครูจะโชว์ให้ดูว่ามันต้องทำยังไง
โหนี่เหรอวะไม่สูงมากแม่งโคตรสูงเลยว่ะ ฉันยิ่งกลัวความสูงอยู่ด้วยดูดิโคตรสูงเลยว่ะ เหมือนกระโดดตึกยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหไม่กล้าเลย โหครูสูงไปปะเนี่ย เออสูงมากเลยอ่ะ เออเออโอ้โหแล้วครูไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะหรือว่าครูเขากลัววะ นั่นน่ะดิไม่รู้เหมือนกัน คุณครูเขาต้องกลัวแน่ๆเลยว่ะ ไม่ทำสักทีเนี่ยโอ้โห เป็นใครๆก็กลัวแล้ววะ
ครูมาแล้วนะจ๊ะหลบไปให้ดีๆแล้วดูครูดีๆล่ะ เอาล่ะทีนี้ก็ตานักเรียนแล้วนะก็ต่อแถวกันเลยขึ้นไปทีละคนนะดีๆอย่าวางระวังอย่าล่วงลงมานะยะ
โห โคตรน่ากลัวเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาตรงนี้ทำไมวะคุณครูโอ้ย งั้นไปทีหลังละกันโอเคยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ เอาละเอาละถึงตาฉันสักทีเว้ย โอ้ยโคตรสูงเลยว่ะไอ้เผือกช่วยด้วย โคตรสูงมากเลยกลัวกลัว โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยสูงมากเลยเฮ้ยไอ้เจไม่กลัวเหรอวะ โอ้โหก็นะก็ฉันทำอย่างนี้บ่อยแล้วอะ ที่บ้านของฉันมีที่โดดสูงกว่านี้อีกอะฉันก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ อ๋อลืมไปนายเป็นเด็กบ้านรวยนี่หว่าไอ้เจโอ้ยเอ้ยเฮ้ยอีหน้าหนวดมาจากไหน โอ้ โหโคตรสูงเลยว่ะ โอ้โหไปแล้วนะโอ้ย เออก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่เท่าไหร่
เอาล่ะทุกคนทำกันอีกรอบเลยนะเร็วๆ
โหอีกรอบบอกว่าฉันไม่อยากทำว่ะเอ้าเฮ้ยคุณครูมาได้ไงวะครูแกเล็ตมาได้ไงวะดูดิยังใส่เสื้อผ้าอยู่เลยว่ะ เออเออว่ะไอ้เผือกเราต้องขายคุกกี้นี่ว่ะ เดี๋ยวลองไปขายกับไอ้ครูสอนพละดีกว่า เออคุณครูครับคุณครูอยากซื้อคุกกี้จากผมไหมครับคุณครู เอ่ม นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะฉันไม่กินหรอกมันอ้วนนะเยอะ เอาคุณครูไม่เอาหรอเอาแต่คุณครูหยิบไปทำไมอะ โอ้โห ไม่เอาก็บอกดีๆดิคุณครูโยนทำไมเนี่ยเอาไอ้เผือก ของตู้นะเว้ย เฮ้ยเสียคุกกี้ไปทั้งสองอันยังขายไม่ได้เลย เออนี่ยูกิอยากลองคุกกี้ของฉันเปล่า ขายให้ถูกๆเลยนะคุกกี้ของฉันเนี่ยดีที่สุดแล้วเว้ย เอาไปลองชิ้นหนึ่งดิซื้อหน่อยนะ อ้าว เออเลิกเรียนแล้วนี่ซื้อเปล่าเอ้ยเอาคุกกี้ไปแล้วนี่ต้องซื้อนะเว้ย เอาจ่ายเงินมาดิ เร็วเร็วเร็ว ถ้ามันเป็นของเผือกนะฉันก็จะเอานะ อะไรวะ ไอ้เผือก ไอ้เผือกไปบอกดิว่ามันเป็นของนายอะ เออ นั่นเป็นคุกกี้ของฉันเอง ขอเงินหน่อยนะ เฮ้ย ทำไมนายได้เงินเฉยเลยวะนั่นคุกกี้ของฉันนะเว้ย เอาเงินของฉันมาเลย งั้นแบ่งกันแล้วกันนะ โอ้โห อะไรวะ ขายคุกกี้ทำไมต้องแบ่งเงินกับนายด้วยวะไอ้เผือก เฮ้ย ไอ้กล้วย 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 มาดูนี่เร็ว เร็ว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 เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ดูดิ นั่นมันเกมเพย์8ไม่ใช่เหรอวะ เออว่ะนั่นดิ นั่นมันของที่นายโดนยึดไปไม่ใช่เหรอ หรือว่าห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของโดนยึดวะ เออ น่าจะใช่ว่ะ ดูดิ ใช่จริงๆด้วยอะ เพย์8อะ เอาเฮ้ยเจ เจมันมีอีนี่ว่ะ เจมันมีไขควงว่ะ เฮ้ยเจ นายพังออก นายพังกระจกไปดิ โห ทำให้ด้วยว่ะ เร็วเร็วรีบเอาเลย ฉันได้ละ ฉันได้ละ ฉันหยิบได้แล้ว โอเค เร็ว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 รีบไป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  เร็วดิ นายจะขโมยของคนอื่นหรือไงวะไอ้เผือก มาเลยมาเลย เร็ว เออ โอ้โห โคตรตื่นเต้นเลยว่ะ เฮ้ย ไม่เคยทำแบบนี้เลย ขอบคุณนะเว้ยไอ้เจ เออ เจ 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 นายรวยใช่ปะวะ เออ นายรวยมากเลยนี่หว่า นายไปซื้อหุ่นยนต์ในร้านนี้ให้เราหน่อยได้ไหม ได้ดิ เดี๋ยวช่วยนะเว้ย เอ้ย ดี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  ไปเลยไปเลยไปเลย อยากได้มากเลยหุ่นยนต์เนี่ย โอเคโอเค เดี๋ยวรอให้ไอ้นี่ซื้อของเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ซื้อหุ่นยนต์กัน ร้านนี้มีหุ่นยนต์ด้วยแต่เขาไม่ขายว่ะ เออ แต่ฉันก็มีพอมีเงินนิดหน่อยนะ ฉันพอจะช่วยนายออกเงินได้เว้ย ไม่เป็นไรเว้ย เออ นี่ลุงครับ หุ่นยนต์เท่าไหร่หรอ หุ่นยนต์เท่าไหร่ครับลุง ตอบสิ ลุงปากะโฮ มันเป็นสมบัติของตระกูลนะ ลุงขายไม่ได้หรอก โอ้ย เจ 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 โห เงินเยอะมากเลย ให้ไปเท่าไหร่เนี่ย ให้ไปแบบทั้งชีวิตนี้ไม่ต้องทำงานอีกแล้ว เออ ลุง รับเงินไปแล้วต้องขายนะเว้ย เออ เอาเงินไปตั้งเยอะละ เออ ลุงไม่ต้องทอนนะ โอ้โห โคตรรวยเลยว่ะ เอ้ย ลุง เอาไงเนี่ย ฮะ เอาเงินไปแล้วนะ เออ เอาเลไปอีกถุงด้วย ต้องขายนะเว้ยลุง นะนะ แต่ว่าลุงไม่อยากได้เงินหรอกนะ เอาแต่ลุงก็เอาเงินไปแล้วนี่หว่า เอาแล้วตกลงจะทำยังไงเนี่ย เออ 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 ลุงไม่เอาแล้วก็ได้ เฮ้ย ไอเจช่างเหอะ ไม่ต้องเอาละ robot อะนะไอเผือกไม่ต้องเอาแล้วเนาะ ลุงครับ คือว่าผมมีคุกกี้อยู่เยอะเลยนะ แล้วมันก็อร่อยมากด้วย ที่ผมจะขายให้ลุงเอาไหม เออ ผมคิดราคาถูกๆเลยนะ เอาแบบ คุกกี้หนึ่งชิ้นราคา1 เยน โอเคไหมล่ะ เออ โอเค ก็ดีนะ เอาไปเลยลุงคุกกี้ของผมสดๆร้อนๆเลยนะ โอเค ทีนี้ก็เอาเงินมาได้แล้วลุง เอาเงินมาเลย1 เยนต่อ1ชิ้นเองนะลุง yes เฮ้ย ฉันทำการบ้านวันนี้เสร็จแล้วว่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋งเลยว่ะ เดี๋ยวทำบ้างดีกว่าเว้ย ไอ้นายอยากจะจูบกับฉันเปล่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่เอา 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 เฮ้ย ไอ้เผือกอย่ามาล้อเว้ย เฮ้ย ก็จูบกันไปดี นายสองคนเหมาะกันออก อ้าว ลุงจะปิดร้านแล้วนะ เฮ้ย ลุงเดี๋ยวก่อนดิ แล้วไม่ซื้อคุกกี้ผมเหรอ เออ ลุงไม่เอาละ มันสายไปแล้วล่ะ เออ มาวันหลังนะ โห อะไรวะ โห เซ็งเลยว่ะ โอ้ย ไม่ทันเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ฉันซื้อจากนายได้นะ เฮ้ย พูดจริงปะเนี่ยเจ เอาไปเลย เอาไปเลย โอ้โห นายโคตรเจ๋งเลยว่ะไอ้เจ เฮ้ย ขอบใจมากเว้ย ขอบใจมาก ขอบใจมาก โอ้โห โคตรรักนายเลยว่ะ เนี่ยเพื่อนแท้เว้ย เฮ้ย ไอ้เผือกโคตรดีเลยเนาะ มีเพื่อนรวยแบบนี้เนี่ย โอ้โห แม่งรวยจริงๆ โอ้ my god เฮ้ย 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 ไอ้กล้วยชวนเจไปเล่นเพย์แปดกันปะวะ เอาดิ เอาดิ ไปเลย ไอ้กล้วย เออ มีมี่ก็ไปด้วยนะเว้ย เฮ้ย อะไรนะ ไม่เอา ไอ้บ้า เออ ฉันก็อยากไปเหมือนกันนะ อยากเล่นเพย์แปดเหมือนกัน ไม่เอาอะเธอมีหนวด เธอมีหนวด จะบ้าแล้วผู้หญิงอะไรมีหนวดวะ โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา จะชวนทำไม โอ้ย เอาหน้า เอาหน้าไอ้กล้วยให้เธอไปหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย แค่เล่นเกมเอง เออ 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 มาก็มาวะ เร็วๆนะเว้ย มาเร็ว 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 เอ้ย ไปกลับบ้านกัน เอาไอ้เจวิ่งนำเลยนะ ไปเลย เร็ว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  เอาเฮ้ยแมวน้อย มีแมวน้อยด้วย แมวดำ โอ้ เมียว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  เอ้ย อย่ามัวแต่ดูแมวเว้ย รีบกลับบ้านไปเล่นเพย์แปดกันดีกว่า มาเลย มาเลย เอา ไปไปไป นี่ก็คือบ้านของเรา นี่คือ มาเร็ว มาเร็ว ภูมิใจนำเสนอเลยนะ บ้านสุดสวยของเราเนี่ย เออ นี่ก็คือบ้าน และนี่ก็คือทางเข้าของเรานะ และนี่ก็คือต้นไม้ต้นหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย นั่นมันโน้ตอะไรอะ ใครมาเขียนโน้ตไว้ เฮ้ย อย่าบอกนะโจรเข้าบ้านอะ เฮ้ย เทเลทับบี้ เทเลทับบี้ โอ้ย limited edition เทเลทับบี้อันที่2 หายไปแล้วเว้ย ใครมาเอาไปอะ เฮ้ย โอ้ my god
Oh, stay. Never be lonely.